เปิดบ้านโม อมีนา คบสาวหล่อแต่ท้องโต ตอบชัดท้องป่องแล้ว เป็นประเด็นดราม่าไม่น้อย เมื่อนางร้ายสุดแซ่บโม อมีนาพินิจโดนชาวเน็ตจับตาว่าท้องหรือเปล่า หลังเห็นภาพเธอในชุดเดรสสีม่วง แต่ตรงส่วนท้องมันนูนเด่นอย่างเห็นได้ชัด จนเจ้าตัวได้ตอบกลับชาวเน็ตว่า ท้องแล้วทำไม ไม่ท้องแล้วทำไม อยากรู้เช่นกันค่ะ มันเดือดร้อนชีวิตของใครไหมคะ ล่าสุดโม อมีนา ได้ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับการฝากไข่อยู่ แล้ววันนั้นมีประจำเดือนวันแรก ซึ่งเธอเป็นคนที่พอมีประจำเดือนปุ๊บ จะดูตัวบวม หนึ่งถึงสอง วัน และก่อนหน้านี้เคยผ่าช็อกโกแลตซีสต์ไปแล้วสองรอบ ซึ่งปัญหาตรงหน้าท้องมันแก้ไขไม่ได้ ต่อให้ผอมขนาดไหน ก็จะยังมีส่วนนี้อยู่ ซึ่งในอนาคตถ้าจะท้องก็ไม่ผิดอะไร เพราะตนก็อายุใกล้เลขสี่แล้ว และมีความรับผิดชอบมากพอ ส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ ค่อนข้างรับมือได้ ทำเอานักแสดงสาวสวยแซ่บอย่างโม อมีนาพินิจเดือดขึ้นมาทันที